เจ้าพลังงานศักย์ตัวนี้มันดันอยู่ วิธีคิด มีคนเขาบอกว่าอากาศมันมีน้ำหนัก มันมีมวล แปลว่ามีน้ำหนัก พอเวลามีมวลมันอยู่ในโลกนี้มันก็เป็นน้ำหนักนั่นเองงั้นน้ำหนักของอากาศมันกดน้ำอยู่ตรงนั้นมันจะหนีไปไหนน้ำทีนี้เอา อย่างมากก็ลมซัดหน่อยก็เป็นคลื่นออกมาสึนามิสึนามิและสึนา ไม่ไป แค่นี้เอง ทั้งหมดโดยรวมแล้วก็ถูกอากาศกดมันหนีไปไหนทีนี้ ลอดใต้พื้นกับท่านเคยสอดแทรกมาอย่างเนี่ยฐานภูเขาเนี่ยมาตามรูมาตามช่องต่างๆนะสุดท้ายก็มาเจอกับดวงอาทิตย์ทีนี้ครับข้างหลัง ดวงอาทิตย์พอเวลามันส่องความร้อนมามันก็ก่อให้เกิดแวคคิอัมแปลว่าอากาศบริเวณที่ผิวเขา ขาวยอดเขาเนี่ยมันร้อนมันก็เกิดแวคคิอัม คำว่าแวคคิอัมตัวเนี้ย เคยรู้จักคำว่า ไอ้พยับแดดไหมครับ นั่นแหละ ตัวนั้นมันเป็นตัวดูด อากาศกดมหาสมุทร ส่วนบนยอดเขามันเป็นวาระดูดมันดูดกับกด มันก็ circulate กันอย่างนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นในร่องรอยตรงนั้นมันเป็นภูเขาเหล่ากามันก็เลยมาเห็นตกตรงนี้นี่อธิบายในรูปแบบของน้ำในมหาสมุทรนะ อธิบายในรูปยังมีอีกนู่นมาจากอวกาศนู่น นะต่อไหม ถ้าต่อ เอากันว่า ใช้คำว่า โมเลกุลแรกได้ไหมได้ เห็นเขาพูดกันจัง H2O ไฮโดรเจน2อะตอม กับออกซิเจน1อะตอม คือโมเลกุลของน้ำ คำถามมีว่า ออกซิเจนมันมาจากไหนทีนี้อ๋อ ก่อนนี้ยังไม่มีน้ำนะพี่เอ๋ย ออกซิเจน ไออะตอมแรกมันมาจากไหนอ่ะ ไฮโดรเจนอีก2อะตอมไฮโดรเจน นิวเคลียสแรกหรืออะตอมแรกมันมาจากไหน เสร็จมันละกัด งั้นนักวิทยาศาสตร์ อย่าขี้คุย มาถึงวันนี้มีคนเขารู้ทันแล้วนะจ๊ะ คนรู้ทันนั่งพูดอยู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่อง nature ครับท่านเรื่องธรรมชาติล้วนๆยอมรับเถอะนะปะเถอะวิทยาศาสตร์เนี่ยศึกษาธรรมชาติใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ลุงพูดเรื่องธรรมชาติ เอาอะไรมาย้อนแย้งลุงเนี่ย ยกเว้นสีข้างสีสูต่อ โอเคไหมเรื่องอื่นก็เก่งไปเถอะคิดคำนวณใช่ไหมครับไปประกอบอาชีพไว้แล้วกันนะทีนี้ลุงเราพูดเรื่องราวธรรมชาตินะจ๊ะนะจ๊ะเรื่องน้ำเพราะฉะนั้น ใครเราไปเห็นทีนี้อากาศต่อกับอากาศมันอยู่จุดไหนกันแน่